กรกฎครับ
ราศีกรกฎนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 17 กรกฎานะคะ จนถึง 16 สิงหาค่ะ 4432 ค่ะ ปีที่แล้ว
4 4 3 2 โอ้โหอ่ะลองดูนะ การงาน 4 หรือเปล่าปีนี้ 1 2 3 ครับ
เลย
การเงินปีแล้วก็ 4 ปีนี้แหละครับ 1 2 3 4ไหม4ไหม4ไหม4 3 ความรักครับ 1 2 3 4 5ไหม5ไหม4ครับ สุขภาพครับ 1 2 3 3 ครับ ก็ทรงกลางกลาง
ถือว่าทรงๆนะ มีอะไรที่รู้สึกว่าน่ากลัวแล้วก็ต้องแก้ปัญหาบ้างไหมคะสำหรับราศีนี้
คือกรกฎเนี่ยด้วยความที่ในปีนี้มันเป็นปีที่เหมือนกับ ตัวช่วยเรื่องงานเนี่ยจะลดน้อยลง นะครับความรับผิดชอบมากขึ้นงานยากขึ้นความเครียดเยอะขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องงานกับเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างจะพอๆกันก็คืออยู่กลางๆคือ3ดาวจริงๆมันอาจจะตอนแรกมันจะต่ำกว่านี้ด้วยแต่ว่าด้วยความที่ เขาได้อานิสงส์ของปีเก่า มาพอสมควร ดังนั้นเนี่ยต้องย้ำว่าโปรช่วงโปรของราศีกรกฎเนี่ย คือต้นปีเลยไตรมาสแรกเลยเป็นช่วงที่จะทำงานทำเงินทำทองเริ่มต้นธุรกิจเปิดร้านใหม่หรือโปรโมทความก้าวหน้าเนี่ย อะไรที่ทำได้อย่ารอ
อย่ารอ
ให้รีบทำตั้งแต่ช่วงไตรมาสแรก
ใช่อย่าเรียกว่ามันเป็นความฝันนะเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำสำหรับใครราศีกรกฎเนี่ยครับปีนี้เรื่องความรักเนี่ยออกมาดีเลยแต่ว่าอย่างที่ย้ำว่าช่วงต้นปีจะเป็นช่วงที่ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวแต่พอผ่านไปปุ๊บอ่ะมันมีความผันผวนมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับชีวิตโดยเฉพาะเรื่องที่เตือนอันหนึ่งคือเรื่องของการเงินนะครับเพราะว่าเป็นราศีที่มีความวุ่นวายเรื่องการเงินเป็นราศีที่มีเปอร์เซ็นต์ในการถูกโกง ถูกหักหลังนะครับนั้นเนี่ยจำง่ายๆว่าพอหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ย หยิบจับเซ็นอะไรกับใครหรือถ้าจะเริ่มธุรกิจอะไรใหม่กับใครดูดีๆหน่อย
สุขภาพก็
กลางๆสุขภาพอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับเขาเท่าไหร่
ไม่ได้เป็นประเด็นนะฮะ
ครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามรายการได้นะคะที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากรายการตีสิบเดย์ค่ะ